สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่กิจการข้าวฮางงอกเพื่อสุขภาพ อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับ การปรับปรุงกระบวนการผลิตของที่นี่นะครับ เรื่องแรกก็คือการประยุกต์ใช้เครื่องพินมิลในกระบวนการบดครับ ในตัวของเครื่องพินมิลเองนะครับ จะมีจาน 2 จานด้านในนะครับ ซึ่ง ในแต่ละจานจะมีเข็มสแตนเลสนะครับ ที่จะหมุนปั่นวัตถุดิบที่เราใส่เข้าไปนะครับ เครื่องนี้จะใช้มอเตอร์กำลัง 3 แรงม้านะครับ ในการขับเครื่องนะครับผม นี่ก็จะเป็นถุงกันฝุ่นนะครับ ไม่ให้วัตถุดิบฟุ้งกระจายออกมานะครับ เมื่อเครื่องหมุนนะครับ ก็จะเหวี่ยงวัตถุดิบที่บดแล้วนะครับออกมาด้านข้าง โดยที่ด้านข้างก็จะมีตะแกรงคัดกรองขนาดอีก1รอบนะครับ การปรับปรุงในประเด็นที่2นะครับ ก็คือใช้ระบบการแจ้งเตือนอุณหภูมิและความชื้นผ่านทางโทรศัพท์มือถือครับ หลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ผู้ประกอบการได้ทดลองใช้งานนะครับ นี่ก็เป็นหน้าจอที่แสดงผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็จะมีกราฟแสดง ค่าต่างๆให้ดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ พบกันในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ